ความสามารถของสมชายไฟนาว นิ้วกลมสราวุธเฮงสวัสดิ์นักเขียนชื่อดัง ชาติชายพหลแพทย์ วิศวกรปิโตรเลียม และวิทยากรคนอื่นๆ ในโครงการ This is my future เลือกที่ใช่เรียนที่ชอบกับ สิบ อาชีพสุดฮิป เป็นที่ประจักษ์ในเวทีบรรยาย และในสังคมวงกว้างอยู่แล้ว แต่ละคนแต่ละบทบาทต่างทำหน้าที่เติมความสมบูรณ์ให้กับสังคม ไม่ว่าจะเป็นผลงานการออกแบบแฟชั่นของสมชายส่งวัฒนา ที่ทำให้สินค้าไทยได้รับการยอมรับจากต่างประเทศ มีมูลค่าการส่งออก ห้าถึงหก แสนล้านบาทต่อปี อาชีพนักเขียนและสื่อสารมวลชน ที่ทำหน้าที่ส่งสารให้คนในสังคม ได้รับข้อมูลข่าวสาร หรืออาชีพด้านเทคโนโลยี ที่ทำให้จังหวะก้าวเดินของคนไทย เคียงข้างกับสังคมโลก
น้องๆฮะต้องฟังเสียงหัวใจตัวเองให้มาก แล้วก็อย่าฟังเสียงข้างนอก อย่าให้เสียงข้างนอกดังไปกว่าเสียงของตัวเราอะครับ เพราะว่าข้างนอกเนี่ยมีคนที่มีความเชื่อแล้วก็ความคิดแตกต่างจากเรามากมายนะครับ บางคนเขาอาจจะเชื่อว่าการมีเงินเดือนสูงเป็นเรื่องที่ดี บางคนอาจเชื่อว่าการเป็นเจ้านายใหญ่โตเป็นเรื่องที่ดี แต่จริงๆแล้วทุกหน่วยทุกองค์ประกอบของสังคมเนี่ยจำเป็นต่อสังคมทั้งนั้น ไม่ว่าเราจะเป็นส่วนเล็กๆของสังคม ถ้าเราทำหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดเนี่ยก็เราก็มีความสำคัญแล้วก็มีความภูมิใจในตัวเองได้ ซึ่งผมคิดว่าความภูมิใจในตัวเองเนี่ยสำคัญมากกว่าทุกสิ่งทุกอย่างฮะเพราะว่ามันจะนำมาซึ่งความสุขเวลาที่เราทำงาน
ความสำเร็จของวิทยากรแต่ละคนที่เห็นนอกจากความรักและความตั้งใจอย่างต่อเนื่องในวิชาชีพของตัวเองแล้ว สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับพวกเขา คือการสนับสนุนจากครอบครัว เบื้องหลังสำคัญที่น้อยครั้งจะเปิดใจถึงความสำเร็จเหล่านี้
และสนใจในการเขียนกลอนเขียนอะไรที่เขาจะอวยพรใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็สนใจครับ อย่างแบบเด็ก ๆ เงี้ย เขาก็พยายามหา มีกล่องที่มีภาษาไทย อะไรเงี้ย เขาก็พยายามที่จะอ่านอยู่เรื่อยเหมือนกัน
เขาตั้งใจจะเรียนเองปิโตรเลียมเนี่ยนะคะเพราะแม่ก็ไม่ได้รู้ว่าปิโตรเลียมคืออะไร ใช่ไหมคะก็เลยเออเขาตั้งใจว่าเออแม่ดีแล้วสมัยที่ย้ายไปอยู่โอมานสี่ปีแม่ก็ไปอยู่กับเขาก็เลยเหมือนได้ใกล้ชิดได้รู้ว่าอาชีพนี้มันต้องทำอะไรมั่ง <chuckles> ให้ความใกล้ชิดแล้วก็แนะนำเขาอะไรเขาแล้วก็ฟังความคิดเห็นของเขามั่งเพราะว่าเขาอยากเรียนอะไรเพราะเราไม่รู้ว่าไอ้ไอ้รุ่นใหม่มันเป็นยังไงใช่ไหมคะตอนนี้แม่ก็ให้เขาคิดเองทำเอง แต่ว่าค่อยๆประคองเขาอะ <chuckles> ว่ากลับบ้านตรงเวลาไหมเรียนอะไรแค่นั้นเองอย่างอื่นเขานั่นเขาเองหมด
ไม่เพียงแต่การสนับสนุนให้ทำในสิ่งที่ลูกตัดสินใจอย่างแน่วแน่เท่านั้น หากพวกเขาก้าวพลาด และขอตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตใหม่ กำลังใจจากคนในครอบครัวก็ยังคงเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่พวกเขาต้องการ เพื่อเติมพลังชีวิตให้ลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้ง